ทราบค่ะ เป็นการเพิ่มยอดของผู้มารับบริการค่ะ
เออช่วยยกตัวอย่าง Key Result หนึ่งข้อของหน่วยงานเราหน่อยค่ะ
การเพิ่มยอดผู้มารับบริการ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม เดือนค่ะ
ผู้ป่วย พี เอ็ม ดี ในเวลานะคะ เพิ่มเป็น สามร้อย คนต่อเดือนนะคะ ผู้ป่วย พี เอ็ม ดี นอกเวลาเพิ่มเป็น สี่ร้อย คนต่อเดือนค่ะ
ค่ะสำหรับในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ทางโรงพยาบาลของเรานะคะ ก็มีบริการเป็น telemedicine นะคะสำหรับให้บริการผู้ป่วยนะคะ โดยการรับยาอยู่ที่บ้านโดยไม่ต้องมาโรงพยาบาลค่ะ
สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนของเรานะคะ ก็มีระบบ refer สองช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางที่หนึ่งค่ะ ก็เป็นระบบโทรประสานงานนะคะ แล้วก็ขอ refer โดยการส่งเอกสารของผู้ป่วยผ่านแฟกซ์นะคะ แล้วก็ระบบที่สองค่ะก็คือผ่าน ไลน์ Official นะคะ ซึ่งนี้เป็นระบบใหม่ค่ะทำให้ได้รับข้อมูลของผู้ป่วยได้รวดเร็ว และก็สะดวกสบายด้วยค่ะ
ขณะนี้โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนได้เพิ่มคลินิกโรคอุจจาระร่วง ท้องเสียท้องร่วงเป็นไข้ ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้ยังขยายบริการฉีดวัคซีนนอกเวลาราชการนะคะ
คลินิกไข้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นไข้ให้เขตร้อนดูแล